ฝากขาย ไอ ดี นะครับ อันนี้เป็นระบบ Android แต่ว่ามีไฮไลท์คือ เจ็ด อี เอ็กซ์ ย้ำดีๆนะครับ เจ็ด อี เอ็กซ์ นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราพาดูเหรียญก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวพาไปดู อี เอ็กซ์ อีกทีหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้ขอเลื่อนแบบช้าๆนะครับ เพราะว่าเหรียญมันเพิ่งมาเนาะ อันนี้เดี๋ยวเดือนเดือนที่แล้วนะครับ โอเค มีแชงเนาะ สามารถทำสามแชงได้และมีลูฟี่ตรงนี้ โอเค และมีหลายเหรียญจบครับ มีเซตโยกสองเซตแล้วนะ สองเซตคือฟรีนะ โอเค อันนี้ April Fool Day นะครับ เดือนสี่เนาะ มีคาตา มงดอ มีโอเค เรียบร้อยครับ อ่า แล้วก็เป็นประมาณนี้ก็คือ ไอ ดี ต้นปีนะ ทันเลนล็อก ทันเลนล็อก ใช่ครับ มาทัน มาทัน อ่ะ โอเค เหรียญประมาณนี้ อันดับต่อมา เดี๋ยวเอาในส่วนของ อี เอ็กซ์ ให้ดูก่อน ผมเลยบอกว่าไฮไลท์นะ ทั้งหมดมีอยู่ที่ เจ็ด ตัวนะครับ เศษอยู่ที่ แปดสิบแปด เศษที่สามารถจะได้ เพชรมี สองร้อย เป็นระบบ Android ระบบ Android นะ ย้ำอีกที มาทีนี้เพชรแพงมีตัวไหนบ้างนะครับ ก็คือนิกะ คิดรอ โซโล อันนี้คือ สามพัน เพชรนะครับ สองพันห้าร้อย เพชรก็มียามาโตะกับไคโด สองตัวเพชรแพงแทบหมด แล้วตัวไม่การันตีอีก หนึ่งตัว เอาง่ายๆคือแค่แค่แค่แชงนะครับ ส่วนตัวที่เหลือก็ สองพัน ลงมานะ สองพัน ลงมามีไคโดโล อิสโต อาคา อะไรเงี้ย โหนดดำแชงที่เหลือก็พัน พันเพชรละ ที่เหลือมันถูกละ โอเค เอาว่าเป็นประมาณนี้ผมเลยบอกว่าไฮไลท์ของ ไอ ดี ซึ่งถ้าบอกว่าเป็น ไอ ดี เริ่มต้นที่สวยไหม บอกเลยสวย อันนี้สวยนะ อ่า ส่วนมูลค่าของ ไอ ดี ตั้งอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งมีแม่ใหญ่กับโซโลเวลร้อยละ ไอตัวเนี้ยเวลหนึ่งร้อยละ ตัวที่เหลืออาจจะต้องปั่นต่อนะครับ โอเค สมมุติถ้าผมเป็นเจ้าของ ไอ ดี นะ ถ้าผมได้ ไอ ดี นี้ไปผมน่าจะเล่นในส่วนของแม่ใหญ่เป็นหลักนะ ส่วนโซโลคงเอามาทำเป็นซับนะครับ เพราะว่าโซโลเราไม่เราไม่ต้องเล่นก็ได้นะ โอ้ อันนี้จัดแล้วนี่หว่า อันนี้แค่ขอเอาขึ้นมาเฉยๆนะ ผมจะดูว่าซับเท่าไหร่นะ โบ๊ะเข้าไป หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ แค่หาตัวสามดาวมาแทนก็หนึ่งร้อยหกสิบแล้วเนาะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็แค่เล่นไปจนถึง ห้า ปีละค่อยว่ากันอีกที ระหว่างนี้ก็อัพสีแดงกับสีเขียวที่เป็น สองกับสามดาวพอแล้วนะครับ พอถึง ห้า ปีมันก็จะได้เล่นได้แบบต่อเนื่องเลย ถือว่าเป็น ไอ ดี เริ่มต้นที่ผมมองว่าสวยนะ ทำไมก็เพชรแพงมีขาก็แช้งเขียวตัวเดียวอ่ะ อ่า ส่วนไอตัวแบบเพชรกลางๆ เช่นจะเป็นยามาโตะหมัดหรือว่าไคโดวิ่งก็มีแล้ว โอเคป่ะ เออ มันก็น่าจะทำสามไคโดได้นะ เดี๋ยวที่เหลือต้องไปลุ้นที่ว่าไคโดโล่จะมาปีนี้หรือเปล่า สมมุติถ้ามาภายในปีนี้ตามที่ผมคาดการณ์หมายความว่าจะมีสามไคโดครบเลย อันนั้นคือขั้นแรกเนาะ แล้วก็ทีนี้มันจะมีในส่วนของเหรียญไคโดอันใหม่ตรงเนี้ยมาเพิ่มอีก เห็นไหมอ้าว แต่ตอนนี้มีเหรียญไคโดโล่แล้วนะ ตอนนี้มีแล้วนะ ทำโยกได้เลยนะ อ่า ถูก รุ่นโชลายไม่ใหญ่ อันนี้คือใส่มาเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ถือว่าโอเค อันนี้อย่าเล่นนะ <laughs> อย่าเล่นนะ เขาบอกว่ารอทำแต่อย่าใช้นะ เอาไว้ให้ดูแล้วกัน ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ราคา สามพันห้าร้อย เนาะ เริ่มต้นโคตรสวย เพชร <laughs> ถือถือว่าสวยเนี่ย ถือว่าสวย โอเค หากใครถูกใจก็ทักมาแล้วกันนะครับ